นี่ นี่ค่ะน้องชายไปจับเต่ามาได้ วันนี้เราจะทำการปล่อยเต่า เยอะแยะเลย ไอ้ยุ่ง ไอ้ยุ่งเห่าใหญ่เลยไม่เคยเห็นเต่า โอ้ตัวใหญ่มาก ตัวแม่ พอพอพอ กำลังโผล่หัว สี่ตัว ห้าตัวมีลูกออกด้วย
ไปไปติดติดตูดเขา
โอ้กำลังจะเอาไปปล่อย โอ้โห ทาแป้งเรียบร้อยเลย หาเลขอีกแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
เอาตังถือ
ไม่ได้
เอาตังจับ เอาจริงจัง
งับไม่ได้
ไม่เอาเดี๋ยวทำ เขาไม่ทำอะไร ลุง
อย่า
โอ้โหเดินหนีอย่างไวเลย
ไว
เอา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 ไปปล่อยเอา
เงียบ
เอา เต่า
ไอโยง
มันจะหนีบ หัวมึงอะ
ยุ่ง เอาหมาก็ไม่ยอมให้เอาเอาเอาหมาจะ
ได้สองตัวที่ไปผมจะเอา
ไป เอาไปปล่อยเอาไปปล่อยไปปล่อยไปปล่อยโอเค ปล่อยเต่าวันนี้ทำบุญสะเดาะเคราะห์